สวัสดีค่ะพบกับรายการ The Vision รายการที่ออกอากาศทางโครงข่ายเคเบิลทีวีทั่วประเทศค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันปีวรรณธนวลและคุณสารินีถูกจิตค่ะ วันนี้เราเป็นพิธีกรคู่กันเหมือนเดิมประจำรายการเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาในระบบเหมือนเดิมก็คือระบบออนไลน์เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันที่มีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ วันนี้เรามาพบกับแขกรับเชิญของเราที่เราจะร่วมพูดคุยกันในรายการค่ะ พบกับคุณวันชัยสุวรรณมณีที่ปรึกษาโครงการส่งเสริมองค์กรสุขภาวะภาคเอกชน เพื่อขับเคลื่อนสู่องค์กรคุณธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าเรียกว่าพี่วันนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ พี่วันค่ะขั้นต้นเลยอยากถามเรื่องของโครงการหน่อยค่ะ ว่าโครงการองค์กรส่งเสริมสุขภาวะภาคเอกชน เพื่อขับเคลื่อนองค์เพื่อขับเคลื่อนสู่องค์กรคุณธรรมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีผลการดำเนินงานที่ผ่านมาอย่างไรบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่ามีโอกาสเข้าไปร่วมนี่ก็ยินดีมากนะคะที่ได้รับ โอกาสจากศูนย์คุณธรรมให้ได้เข้าไป เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นที่ปรึกษาโครงการที่ส่งเสริมให้องค์กรภาคเอกชนเนี่ยมีบทบาทในเรื่องของคุณธรรมเพิ่มมากขึ้นซึ่งที่ผ่านมาพี่เองก็ได้มีโอกาสไปให้คำปรึกษานะคะกับองค์กรต่างๆที่อยู่ในภาคีเครือข่ายของศูนย์คุณธรรมเนี่ยค่ะประมาณน่าจะเกือบสามสิบองค์กร
ค่ะ
นะคะเกือบสามสิบองค์กรที่มีโอกาสเข้าไปไปแชร์แล้วก็ไปให้คำแนะนำในการขับเคลื่อนองค์กรของเขาโดยวิธีการการบูรณาการเนาะบูรณาการหลักๆจริงๆเราเอา
อืม
หลักการของ Happy Workplace มาใช้ต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าหลายๆองค์กรที่เราเข้าไป
ค่ะ
กระตุ้นหรือว่าเข้าไปมีส่วนร่วมช่วยให้เขาขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรมได้เนี่ยเขาต้องมีรากฐานหรือพื้นฐานขององค์กรที่ที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับเป้าหมายที่เราต้องการด้วยดังนั้นโอกาสที่ได้เข้าไปร่วมทั้งแชร์ทั้งทั้งให้คำแนะนำกับ สถานประกอบการต่างๆประมาณกับสามสิบองค์กรเนี่ยเราก็พบว่าหลายๆอย่างมันมีข้อดีและข้อเสียในแต่ละองค์กรแล้วเราก็มีโอกาสได้เอาสิ่งนั้นนะคะมาปรับปรุงใช้ในการทำงานส่วนตัวเราด้วยนะคะในองค์กรเองในองค์กรของพี่เองด้วยนะคะและก็องค์กรอื่นๆที่เราได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนสัมผัสกันนะคะแล้วก็จริงๆเราต้องบอกว่า
ค่ะ
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ต้องขอบคุณทางศูนย์คุณธรรมนะคะที่ให้โอกาสที่เพราะว่าเอ่อด้วยเรามีหมวกหลายหมวกเนาะสวมหมวกหลายหมวกหลายบทบาทแต่ละครั้งที่มีโอกาสได้เข้าร่วมกับกับทางศูนย์คุณธรรมเนี่ยเราก็พยายามที่จะบูรณาการ เอ่อเรื่องราวต่างๆที่ดีๆเนี่ยแบ่งปันให้กับองค์กรต่างๆที่เรามีโอกาสเข้าไปให้คำแนะนำช่วยเหลือ อ่าอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ที่มันคือบทบาทหน้าที่เนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำแล้วแล้วมันมันมีความสุขด้วยแล้วก็สนุกสนานกับสิ่งที่เราได้ทำด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อืม
และอย่างตัวตัว ที่ปรึกษาในฐานะที่ปรึกษาโครงการเนี่ยเรามีบทบาทอย่างไรในการดำเนินงานหรือการพัฒนางานอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ เอ่อบทบาทค่อนข้างเยอะ บทบาทค่อนข้างเยอะเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้เป็นแค่ที่ปรึกษาอย่างเดียวแต่เราก็จะเป็นทีมวิทยากรด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะคือพี่เนี่ยก็จะเป็นทีมวิทยากรที่เข้าไปให้คำแนะนำอ่าแล้วก็สอนนะคะให้แนวทางกับองค์กรหลายๆองค์กรที่อยู่ในในกลุ่มภาคีเครือข่ายของพวกเรานี่แหละค่ะโดยการ
ค่ะ
มีทีมงานเนาะจริงๆเรามีทีมงานที่เข้าไปไปช่วยกันเป็นวิทยากรให้คำแนะนำด้วยและบทบาทหน้าที่อย่างที่บอกเนี่ยนอกจากที่เราจะต้องไปให้คำแนะนำสอนเขาแล้วเนี่ยค่ะเราต้องพยายามกระตุ้นให้เขา ดำเนินการในเรื่องคุณธรรมให้ได้ตามหลักที่ศูนย์คุณธรรมตั้งไว้ในเรื่องของอะไรบ้างเอ่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตอาสานะคะเรื่องของความพอเพียงเรื่องของสุจริตเรื่องของหน้าที่นะคะแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ความเสียสละต่างๆและก็เรื่องของ
ค่ะ
ความโปร่งใส ซึ่งเรื่องเหล่านี้ค่ะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องไป
ค่ะ
ไปสร้างให้เกิดขึ้นกับบุคลากรในแต่ละองค์กรมันต้องใช้คำว่าต้องไปตัวเราเองก็ต้องต้องมีให้ครบคุณสมบัติดังกล่าวเนี่ยต้องมีครบเพื่อเราจะได้เอาคุณสมบัติของเราที่มีอยู่เนี่ยค่ะไปแบ่งปันให้กับบุคลากรหรือว่าไปสร้างบุคลากรของแต่ละองค์กรให้เขามีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนคุณสมบัติบุคลิกภาพที่มัน
ค่ะ
มันเหมาะสมกับศูนย์คุณธรรมที่เขาต้องการ อ่า
อืม
ค่ะ
ก็ฟังที่พี่วันพูดถึงนอกจากเอ่อการที่จะไปเป็นที่ปรึกษาแล้วคอยช่วย
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยกันขับเคลื่อนเอ่อองค์กรภาคธุรกิจแล้วเนี่ยค่ะอีกจุดหนึ่งที่พี่วันพูดถึงก็คือเรื่องของการที่เอ่อไปช่วยเป็นวิทยากร เอ่อให้กับ
ค่ะ
เอ่อองค์กรภาคธุรกิจที่สนใจที่อยากจะร่วมมาเป็นเอ่อองค์กรคุณธรรมทีนี้ค่ะในส่วนที่ ที่เราไปเป็นวิทยากรนะคะคือมันมากเลยนะคะซึ่งพี่วันเล่าว่าเรามีหลายๆบริษัทที่เป็นภาคีที่เราไป
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะจุด
ค่ะ
จุดที่พี่วันเห็นหรือเอ่อจุดที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากกับองค์กรภาคธุรกิจที่เอ่อเราลงไปเป็นวิทยากรนะคะเราเราเห็นว่า อาจจะเป็นจุดเชื่อมเดียวกันหรือเปล่าหรือยังไงพี่วันเห็นจุดไหนของภาคเอกชนที่อาจจะรู้สึกประทับใจ จังเลยหรือรู้สึกว่าเออ
ค่ะ
จริงๆการไปเป็นวิทยากรหลายๆที่แกนหลักๆหรือหรือสิ่งที่เขาต้องการหลักๆมันก็จะลักษณะละไม้คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ค่ะ
ไหมคะ
ค่ะน้องเปิ้ลจริงต้องบอกว่าความรู้สึกเนาะความรู้สึกพี่ที่เราได้ไปเจอหรือหรือการที่เราไปอยู่บนเวทีวิทยากรในแต่ละ ภาคีเครือข่ายในแต่ละครั้งที่จัดขึ้นเนี่ย สิ่งที่เห็นคือความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นขององค์กรค่ะรวมถึงการที่เราเข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้กับแต่ละองค์กรเนี่ยเราจะเห็นความมุ่งมั่นของขององค์กรได้ชัดคือความมุ่งมั่นนี่มันมาตั้งแต่เรื่องของ
ค่ะ
mission vision ของทางองค์กรแต่ละองค์กรอยู่แล้วด้วยดังนั้นพอเขามี vision vision ชัดเจนเนี่ยมันทำให้เราง่ายขึ้น คือมันมีเป้าหมายเดียวกันเอาง่ายๆง่ายๆคือทุกองค์กรหรือทุกคนที่เข้ามาอยู่ในวงการของคุณธรรมเนี่ยจะมีเป้าเดียวกันคือต้องการให้องค์กรของคุณเป็นองค์กรที่มีคุณธรรม คำว่าคุณธรรมมันเป็นรูปธรรมอ่ะไม่โทษมันเป็นนามธรรมค่ะมันเป็นนามธรรมที่จับต้องยากมากแต่ศูนย์คุณธรรมพยายามทำให้มันจับต้องได้โดยตีแตกออกไปในแต่ละประเด็นให้มันชัดขึ้นทีนี้พอเราเห็นว่ามันมันแตกให้ชัดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าบุคลากรแต่ละองค์กรที่เขาเข้ามาทำเรื่องเหล่านี้ค่ะเขาก็พยายามไปจับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้โดนให้เข้าถึงนะฮะให้โดนและเข้าถึงในเรื่องประเด็นต่างๆที่ศูนย์คุณธรรมกำหนดขึ้นมาพอเพียงสุจริตจิตอาสานะฮะแล้วก็รู้หน้าที่เนี่ยหลักๆเหล่านี้ค่ะพอเราตีให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นการจับต้องมันจับต้องได้ง่ายขึ้นมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเห็นความมุ่งมั่นของหลายๆคนที่เขาพยายามทำสิ่งนี้ให้มัน ให้มันเกิดเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เป็นเป็นรูปธรรมในองค์กรเขาเอง อันนี้คือเห็นชัดมากและทุกคนที่มาทำเรื่องนี้สิ่งที่พี่ประทับใจก็คือ ตัวเขาเองค่ะ หมายถึงตัวทีมงานหรือตัวบุคลากรที่เข้ามาเรียนรู้เข้ามามีส่วนร่วมค่ะเขาเหล่านี้ส่วนมากจะเป็นกลุ่มคนที่ มีจิตอาสา มีจิตอาสาและมีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำเรื่องเหล่านี้จริงๆอาจจะมองว่าเขาอาจจะมี เค พี ไอ ของเขาอาจจะมีเป้าหมายของขององค์กรเขาอยู่แล้วให้สอดคล้องกับเรื่องนู้นเรื่องนี้บริบทของแต่ละองค์กรซึ่งมันแตกต่างกัน แต่ในความเหมือนของเขาเหล่านี้ค่ะคือเขามีจิต มีเป้ามีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำเรื่องเหล่านี้ มันเลยทำให้พี่มีความรู้สึกว่า มันมีความสุขมันมีความรู้สึกว่า
อืม
อิ่มเวลาเห็นเขาทำอิ่มเวลาเห็นเขาแบ่งปันอิ่มเวลาที่เห็นเขา ประสบความสำเร็จในแต่ละเรื่องที่เขาทำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกองค์กรทุกหน่วยงานที่ทำเรื่องเหล่านี้ส่วนมากเขาจะบูรณาการ เขาจะไม่ทำแบบหนึ่งเรื่องนี้ทำตลอดไปคือไม่ใช่เพราะในแต่ละองค์กรจะมีเรื่องราวเข้ามาให้เขาทำค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
เอช อาร์ ดังนั้นเรื่องราวที่เข้ามาให้ทำเนี่ยมันเป็นเรื่องหลายๆเรื่องที่เราต้องบูรณาการและ แบ่งบานออกไปตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ
ค่ะ
คือยกตัวอย่างเหมือนเราปลูกต้นไม้ค่ะในกระถางเนี้ยเราใส่เมล็ดพันธุ์ลงไปในเมล็ดพันธุ์นี้ค่ะตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่ามันจะออกมาเป็นเป็นผลแบบไหนดอกแบบไหนแต่เมื่อไหร่ที่มันโตขึ้นมาแล้วมันมีกิ่งก้านสาขาแบ่งบานออกไปเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วแหละว่ากิ่งเนี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องอะไรมันเป็นดอกอะไร ให้ผลแบบไหนเราก็จะมีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นปลายของดอกไม้ดอกนั้นดอกต้นไม้ต้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเนาะ
ค่ะ
ค่ะน้องเปิ้ล
อืม น่าสนใจตรงที่พี่วันพูดถึงเรื่องของเอ่อการบูรณาการร่วมกัน
อืม ค่ะ
หมายความว่าเอ่อบริษัทเนี่ยก็คือใช้ ใช้กิจกรรม เอ่อ หลายๆกิจกรรม
ค่ะ
ไป ไป ไปบูกัน อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
จริงๆจริงๆอาจจะยกตัวอย่างนิดนึงในนามของสำริดมอเตอร์
ค่ะ
ที่บริษัทพี่เนี่ยเราทำหลายๆเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
เออมีกิจกรรมจากภายนอกโดยเฉพาะงบประมาณจากสสสเองที่เข้ามาสนับสนุนเราทำเรื่องบุหรี่ช่วยพนักงานเลิกบุหรี่เลิกเหล้าเราทำเรื่องสุขภาพให้พนักงานมีสุขภาพดีมีเวลาในการทำงานมากขึ้นมีเวลาในการพักผ่อนมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็เราทำในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานสอนเรื่องของจิต
ค่ะ
สมาธิเรื่องของการมีส่วนร่วม ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะมันอาจจะอยู่ในหนึ่งกิจกรรม บูรณาการเลยค่ะอย่างตอนนี้ที่ทำเรื่อง เอ็น ซี ดี ก็อย่างนะครับว่าทำเรื่อง เอ็น ซี ดี เอส ก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่เกิดจากพฤติกรรมของคนนะฮะซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดจากอะไรการกินการไม่ออกกำลังกายการพักผ่อนไม่เพียงพอการดื่มเหล้าการสูบบุหรี่นะฮะชอบกินของหวานมันเค็มพวกนี้ค่ะทำให้เราเป็นโรค
ค่ะ
เอ็น ซี ดี หรือ Office Syndrome ดังนั้นบูรณาการเลยค่ะแทนที่เราจะทำแค่เรื่องบุหรี่หนึ่งเรื่องทำเรื่องของอ้วนหนึ่งเรื่องทำเรื่องของออกกำลังกายหนึ่งเรื่อง เราก็เอามาใส่ในเรื่องเดียวกันแล้วก็
อืม
เดินไปด้วยกันให้มันได้ปลายทางคือผลลัพธ์ออกมาได้ตามที่เราต้องการคือบูรณาการแล้วมันจะดีเช่นอีกอันนึงเรายกตัวอย่างนะคะอีกอันก็คือเรื่องของ
ค่ะ
ศูนย์คุณธรรมเรานี่แหละค่ะเรานี่แหละค่ะศูนย์คุณธรรมที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ค่ะองค์กรเราพยายามมองว่าเฮ้ยทำแล้วเนี่ยองค์กรได้พนักงานได้ ทีมงานได้และเราสามารถแบ่งปันให้กับเครือข่ายได้รับรู้และก็เอาแนวทางเนี้ยไปใช้ต่อได้เนี่ยค่ะบูรณาการเหมือนกันทำทีเดียวมันได้
อืม ค่ะ
ผลลัพธ์ออกมาหลายอย่างเนี่ยค่ะเปิ้ล
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบ เอ่อ เรื่องราวดีๆกันได้ใหม่ในเบรกที่สองค่ะ เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ พบกันกับเบรกที่สองนะคะ เชื่อว่าหลายท่านคงอยากจะทราบแล้วนะคะว่า เอ่อ พี่วันใช้เครื่องมือหรือว่ากระบวนการอะไรที่เราจะนำไปส่งเสริมหรือขับเคลื่อนให้กับ เอ่อ องค์กรภาคธุรกิจอะค่ะ ที่นำไปสู่ความสำเร็จหรือ เอ่อ ให้ขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมได้ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
อ่าโอเคค่ะจริงๆเราใช้คำว่าเครือข่าย ใช้เครือข่ายเข้ามาช่วยจะช่วยได้เยอะมากเพราะว่าพลังเครือข่ายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีความหลากหลายมีความสำเร็จรูป
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นความสำเร็จรูปในตัวของเขาอยู่แล้วค่ะ คือหลายๆครั้งเวลาเราเจอปัญหาหลายๆครั้งที่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะทางออกของกิจกรรมนั้นหรือโครงการนั้นต้องทำยังไงหรือแม้กระทั่งเราจะทำกิจกรรมนั้นอะทำแบบไหนแต่เรามีเครือข่ายเรามีกลุ่มไลน์เรามี Facebook ที่มันมีมีช่องทางทำให้เราสามารถสื่อสารกันได้ก็บอกว่าเครื่องมือปัจจุบันระบบการสื่อสารออนไลน์เนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยให้การขับเคลื่อนหรือให้การทำ กิจกรรมต่างๆของโครงการต่างๆสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นโดยการแชร์ โดยการแชร์โดยการแบ่งปันมันจะทำให้เรา
ค่ะ
ได้เรียนรู้อะค่ะและได้ได้ทำสิ่งนั้นๆหลายครั้งที่เราตันเราไม่รู้ว่าเอ้ยอันนี้ต้องทำยังไงดีทำจิตอาสาต้องไปทำที่ไหนดีอ๋อแต่มีคนนั้นแชร์มาว่าน่าไปทำตรงนั้นนะตรงนี้มีคนเดือดร้อนนะตรงนั้นมีคนที่เขาลำบากนะเฮ้ยเราได้ทำได้ ซี เอส อาร์ ได้แบ่งปันได้จิตอาสาเนี่ยค่ะคือช่องทางที่ดีเป็นเครื่องมือที่ดีมากนะครับเป็นเครื่องมือที่ดีมากคือเรื่องของเครือข่ายอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเราจะทำให้เกิดผลลัพธ์ในองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนก็แล้วแล้วแต่เราจะทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะถ้าเราใช้วิธีการป่าล้อมเมือง มันอาจจะเหมาะกับหลายองค์กร อย่างซัมมิตมอเตอร์อาจจะเหมาะเหมือนกันค่ะเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างเรื่องช่วยคนเลิกบุหรี่เนี่ยค่ะที่ใช้วิธีนี้
ค่ะ
ป่าล้อมเมืองตรงนั้นคนไม่อาจจะไม่เห็นด้วยเราก็ไป ปะล่อมปะล่อมตรงนู้นทีตรงนั้นทีตรงนั้นนู้นทีตรงนี้ทีขยับมาเรื่อยๆขยับมาเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วนะมันเกิดภาพหรือว่าผลสำเร็จของกิจกรรมโครงการนั้น เนี่ยค่ะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ที่อยากให้เอาไปใช้เพราะว่าแต่มันต้องใช้เวลาย้ำต้องใช้เวลานะคะกิจกรรมโครงการต่างๆที่เราทำกระบวนการต่างๆที่ทำเนี่ยค่ะทุกอย่างทำแล้วเนี่ยมันมีระยะเวลาในการให้เกิดผลสำฤทธิ์ ของมันดังนั้นเราต้องอดทนนิดนึงถ้าเราบอกว่าทำเลยให้ได้ผลลัพธ์เลยบางทีผลลัพธ์มันไม่โดนใจเราต้องระวังด้วยแต่ถ้าเราทำแล้วเรามีระยะเวลาของมันดีๆเนาะให้เวลาเขาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ
ค่ะ ค่ะ
ป่าล้อมเมืองช่วยได้ช่วยได้นะคะ
พี่วันคะเมื่อเมื่อสักครู่พี่วันพูดถึงป่าล้อมเมืองป่าล้อมเมือง
ค่ะ
คือ ค่อยๆไปพูดคุยอย่างเงี้ยเหรอคะเหมือนไปคุย อ่าค่ะ
เอ่อต้องใช้คำว่าใช่ใช่คือเราพยายามค่อยเป็นค่อยไปอย่าอย่าคือถ้าเป็นแบบปูพรม มันก็ได้อีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
คืออย่างของพี่ที่นี่ค่ะเราใช้วิธีนี้เพราะว่าระดับบริหารระดับพนักงานส่วนใหญ่แล้วเอ่ออาจจะมุมมองวิธีการไม่เหมือนเรา
ค่ะ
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 คิดไม่เหมือนกันหลายคนหลายหลายความคิดหลายความต้องการไม่เหมือนกันดังนั้นเราอยากจะให้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเกิดขึ้นเป็นผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ยเราจะต้องค่อยเป็นค่อยไปวันนี้คนนี้เห็นด้วยกับเราเราก็เอาคนนี้ค่ะ ให้เขาไปเป็นสะพานต่อไปพูดต่ออีกคนนึงจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามจากสามเป็นสี่ไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ
อืม
ภาพมันก็จะออกมาว่าเฮ้ยเราทำได้สำเร็จ ที่ใช้เวลาเนาะ
ค่ะ
ใช้เวลาค่ะต้องใช้เวลาอย่างสำมิตกว่าจะได้มาถึงทุกวันนี้ตอนนี้ก็ห้าปีแล้วค่ะที่เข้ามาขับเคลื่อนทั้งเรื่อง
ค่ะ
Happy Workplace นะคะทั้งเรื่องขององค์กรคุณธรรมและเรื่องการส่งเสริมให้คนเลิกบุหรี่เลิกเหล้าและก็อื่นๆอีกหลายเรื่องเนาะเราพยายามพยายามใช้วิธีนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ค่ะ
เราสร้างขึ้นมาแล้วต้องให้เกิดบุคคลต้นแบบ เพื่อให้เขาเหล่านั้นนะคะเป็นต้นแบบที่ดีแล้วเขาจะได้มาเป็นพวกเราพอเป็นพวกเราปุ๊บเขาจะกลับไปขยายผลของเขาต่อโดยอัตโนมัติเลย
ค่ะ
เราไม่ต้องไปเสริมบอกหนึ่งสองสามสี่ต้องทำอย่างนี้นะไม่ต้องเลยค่ะเขาจะไปทำของเขาเอง
อืม
มันจะเป็นภาพบวกและเราเชิดชูสร้างขวัญกำลังใจให้กับกับคนในองค์กรนะฮะเมื่อไหร่เขาได้โอกาสเขามีจุดยืนเขาก็จะพยายามฉายตัวเองขึ้นมา
อืม ค่ะ
จุดยืนที่เขายืนตรงนี้ถ้าเมื่อไหร่เราส่องไฟไปหาเขานะคะเขาจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจ
ค่ะ
และเขาอยากจะยืนโดดเด่นตรงนี้ด้วยความภาคภูมิใจและนาน เท่าที่เขาสามารถอยู่ต่อได้ ใช้วิธีแบบนี้เอาค่ะ
ค่ะ อืมก็เรียกได้ว่าเป็นการสร้างแกนนำ
ค่ะ
สร้างคนดีกว่านะ
อืมใช
ก็
่
เอ่อใช้แกนนำนี่แหละใช้คนนี่แหละที่จะไปขับเคลื่อนขยายผลบอกต่อกันว่าเออกิจกรรมเนี้ยมันดีลองทำดูสิแล้วมากไปกว่านั้นก็คือเอ่อการให้รางวัลในการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
เชิดชูเพื่อให้อ่าตัว่คนเก่าเนี่ยคนเก่าเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ยืนอยู่ในจุดเดิม
ใช อืม
อยากที่จะทำความดีต่อไปเรื่อยๆค่ะในขณะเดียว
ค่ะ พี่บอกน้องเปิ้ลว่า ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่จะบอกน้องเปิ้ลว่าเป็นการสร้างคนให้คนไปสร้างทีมสร้างทีมเสร็จแล้วเนี่ยสร้างองค์กร
ค่ะ
อันนี้ค่ะเป็นเทคนิคของเรา
ค่ะ
ขยายไปเรื่อย
สร้างคนคนให้พอคนก็ได้เขา
อืม
ๆค่ะ
จะสร้างทีมของเขาขึ้นมาพอได้ทีมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับองค์กรถ้าองค์กรสร้างต่อคือองค์กรก็ต้องไปสร้างข้างนอกต่อหมายถึงว่าไปขยายผลให้กับภาคีเครือข่ายต่อไปอ่าน้องเปิ้ล
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
อืมก็เริ่มจากจุดเล็ก
ทีนี้ ค่ะ
ใช่ใช่
ๆ ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเราได้เห็นกระบวนการหรือหรือเครื่องมือหรือกลยุทธ์แบบนี้แล้วผลสำเร็จก็ต้องมีสิคะพี่วานอยากทราบถึงอยากให้พี่
อืม
ใช่
วานเรื่องถึงอะไรนะเรื่องผลสำเร็จหรือความประทับใจต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะพี่วานอยากให้พี่วานเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆผลสัมฤทธิ์ของมันออกมาแล้วเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจทั้งในองค์กรเราเองและในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรอื่นๆเนาะทุกครั้งที่พี่เห็น
ค่ะ
ความสำเร็จของแต่ละองค์กรแล้วก็แชร์มาเนี่ยเฮ้ยดีจังเลยอ่ะเฮ้ยบริษัทนั้นเลิกบุหรี่ได้เพราะเพราะเราเคยไปสอนเพราะเราเคยไปให้คำแนะนำอย่างวันงดสูบบุหรี่โลกที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็ได้มีโอกาสแชร์เป็นเป็นพิธีกรไลฟ์สดให้กับทางสมาคมพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
ค่ะ
ก็มีหลายบริษัทที่เขาเขาแชร์ขึ้นมาก็มีคนที่เลิกบุหรี่ได้ แล้วก็ทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ถ่ายไลฟ์สดด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็บอกว่า ผมเลิกบุหรี่เพราะผมสัญญากับพี่วันไว้ พี่แบบน้ำตาจะแตกอ่ะ
อืม ค่ะ
น้ำตาจะแตกแล้วเรารู้สึกอุ้ยคำนี้ออกมาระหว่างที่ถ่ายทอดสดเหมือนกันไลฟ์สดเหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็จะมีความภาคภูมิใจดังนั้นถามว่าตอนนี้เรามายืนณจุดนี้ได้เนี่ยเราก็มีภูมิหลัง
ค่ะ
ความความ ภาพอดีตของเราเหมือนกันที่เราไม่ดีอะไรยังไงแบบไหนแต่มาณจุดนี้ที่เรายืนอยู่ได้เนี่ยเราเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากการที่เรามีโอกาสเข้าไปขับเคลื่อนหรือช่วยเหลือเขาจนจนเขาสำเร็จ อาจถ้ายกตัวอย่างคนเลิกบุหรี่ตอนนี้พี่ก็ช่วยมาประมาณสักเกือบร้อยน่าจะร้อยกว่าคนแล้วล่ะค่ะร้อยกว่าคนที่เลิกได้นะคะแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
สุดยอดอ่ะ
แล้วก็ในส่วนขององค์กรที่เขาสำเร็จในเรื่องต่างๆและเขาได้รับรางวัลนะคะได้รับรางวัล award นู่นนี่นั่นสารพัดเนี่ย เราก็รู้สึกเอ้ยดีจังเลยที่เขาทำได้ และพี่ก็จะมีความรู้สึกดีใจตรงที่เขาไม่เคยลืมเรา
ค่ะ
หลายๆครั้งเราแชร์รูปไปเนี่ยเป็นเพราะพี่วันเนี่ยเป็นเพราะ
ค่ะ
ได้เจอพี่วันเนี่ยเรียนแบบพี่วันเนี่ยทำเพราะพี่วันมากระตุ้นพี่ก็จะรู้สึกเออดีใจเราจะมีรอยยิ้มริมปากของเราอยู่ตลอดแต่ก็อยากให้มีการแบ่งปันต่อเนื่องไม่อยากให้หยุดไป
ค่ะ
คือหลายหลายองค์กรพอทำได้สำเร็จได้ award แล้วก็ก็พับเก็บ แต่พี่อยากให้เขาต่อคือเมื่อไหร่เราสร้างคนแล้วค่ะเราสร้างทีมขึ้นมาเราสร้างองค์กรแล้วเนี่ยองค์กรต้องต่อต่อเนื่องสร้างความต่อเนื่องให้เกิดความยั่งยืน
อือฮึ
ถ้าเกิดคุณหยุดคุณพักมันไปหรือเกิดกระทบไปวิกฤตอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งเจอโควิดตอนนี้ค่ะแล้วพับเก็บมันไปเนี่ยก็จะน่าเสียดาย แต่เราพยายามหาช่องทางต่างๆโดยภาคีเครือข่ายเนี่ยจะจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งทำให้เราเรียนรู้และพัฒนาเรื่องเหล่านั้นอะต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็แอบอมยิ้มไปด้วยนะคะ เพราะว่าการ
ปลื้มใจ
อ่า การที่ตัวเราเองได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น
<laughs>
แล้วบังเอิญคนนั้นน่ะ เขาประสบความเสร็จ สำเร็จในเรื่องที่เขาจะทำด้วยอะเนาะ มันก็ทำให้รู้สึกว่า
ค่ะ
เออ ถ้า ถ้าเปิ้ลรู้สึกเอง ก็คือเหมือนดีต่อดีอะค่ะ แล้วเราก็ยังรู้สึกว่า
ค่ะดูต่อดี
ทำต่อไปเรื่อย ๆ ค่ะ ทางนู้น
ใช่ค่ะ
ทางนู้นก็เห็นว่าเป็นเรื่องดี ๆ ก็อยากที่จะทำต่อค่ะ
อืม
ทีนี้ ทีนี้นอกจากเรื่องของ เอ่อ การเลิกบุหรี่ เอ่อ ความสำเร็จอะนะคะ พี่วันคะ ทีนี้เรา เรามี ภาพอื่น ๆ ไหมคะ ที่เราเห็นที่มันเกิดความสำเร็จแล้วเรายิ้มจังเลยอะ ยิ้มไม่หุบ ฟัง ฟังรู้สึกดีจังเลยอย่างเงี้ย
จริง จริงต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่เรารู้สึก ถ้าเราไม่ทำเรื่องนี้มาก่อน ถ้าเราไม่ทำเรื่อง
ค่ะ
Happy Workplace มาก่อนถ้าเราไม่ทำเรื่องของคุณธรรมมาก่อน ถ้าเราไม่ไปมีส่วนไปกระตุ้นหรือไปช่วยเหลือให้คำปรึกษากับองค์กรเหล่าเหล่านี้มาก่อนก่อนหน้านี้
ค่ะ
เชื่อเลยว่าเจอโควิดเข้าไปทุกคนก็จะล้ม จิตใจมันไม่เข้มแข็งหรือหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้หรืออาจจะถึงขั้นแบบว่า
ค่ะ
เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผ่านวิกฤตของโควิดไปไม่ได้อันนี้ต้องยอมรับเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ภาคภูมิใจก็คือว่า
ค่ะ
ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน ด้วยรากฐานขององค์กรแต่ละองค์กรที่เราเคยให้คำแนะนำรวมถึงสามมิตรมอเตอร์เองนะฮะที่เขาขับเคลื่อนเรื่องของ Happy Workplace มาก่อนเขามีรากฐานมีรากฐานนี้หมายถึงว่าเขารู้ว่าถ้ามีปัญหาเรื่องนี้จะต้องแก้ปัญหายังไง Happy Eight เข้ามาช่วยได้ไหมคนมันทุกข์อะค่ะจะต้องทำให้เขาสุขด้วยวิธีไหน ต้องสำรวจยังไงและต้องขอความร่วมมือแบบไหน ก่อนหน้านี้สามมิตรมอเตอร์เรามีอะไรก็ก่อนหน้าสมัยก่อนนู้นเลยนะฮะมีอะไรก็จะโวยวายมีอะไรก็จะไม่รับฟังแต่พอเราเอาเรื่องของ Happy Workplace เข้ามาทำเอาเรื่องคุณธรรมเข้ามาทำครับขออะไรเขาก็ยอมขออะไรเขาก็ให้พี่เข้าไปไปกระตุ้นหรือไปสร้างจุดเล็กๆที่บอกเนี่ยค่ะจุดเล็กๆเหล่านี้เขาจะเป็นพลังให้เราปัจจุบันจุดเล็กๆเหล่านี้มันกลายเป็นก้อนใหญ่
ค่ะ
แล้วพอมีปัญหาอะไรเขาเหล่านี้ค่ะจะเป็นทั้งสะท้อนปัญหาให้เราและจะเป็นตัวช่วยแก้ปัญหาให้เราด้วยณปัจจุบันพอเราเจอปัญหาโควิดถามว่าเรากระทบไหมกระทบ วิกฤตโควิดกระทบทุกที่แน่นอนกระทบแต่เราผ่านไปได้เราเจอคนที่ ติดเชื้อโควิดไหมเราเจอแต่เราบริหารจัดการได้ เราบริหารจัดการถึงขั้นที่ทางทางจังหวัดสมุทรสาครถึงขั้นออกปากชมว่าเราสามารถดูแลได้ขนาดนี้เลยเหรอในขณะในขณะที่พนักงานเรา หนึ่งพันสองร้อย คนเนี่ยเราบริหารจัดการควบคุมมันได้เป็นความร่วมมือของพนักงานทั้งหมด
ค่ะ
ถ้าถ้าเราไม่มีรากฐานแบบนี้ค่ะ Happy Workplace หรือคุณธรรมเนี่ย การขอความร่วมมือจากพนักงานยากเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวโอเคมาบริษัทมันมีมาตรการของบริษัทควบคุมอยู่เขาก็ทำตามมาตรการของเราแต่กลับไปอยู่ที่บ้านเขาก็ใช้ชีวิตของเขา ถ้าเราไม่ไม่มีรากฐานที่ดีการขอความร่วมมือเหล่านี้ ไปถึงที่บ้านเขาว่าเขาจะยอมเหรอเขาจะช่วยนะฮะเนี่ยเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจและพี่พี่ยิ้มทุกครั้งที่ที่เจอคนที่เขา
ค่ะ
ที่ผมเสี่ยงแล้วก็โทรมาปรึกษาเราผมไปสัมผัสเขาผมไม่รู้คนนั้นคนนี้เป็นมาแล้วผมก็ไปสัมผัสเราต้องทำยังไงหมอน้องกักก่อนนะสิบสี่วันนะแล้วเดี๋ยวที่เหลือยังไงเราเข้าไปพูดคุยเข้าไปให้การช่วยเหลือให้เข้าให้คำแนะนำเมื่อไหร่ที่ทำให้พนักงานเขาเปิดใจจะพูดคุยกับเรา เราจะมีความรู้สึกว่าเราต้องลุยต่อกับเขา
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่แบบยิ้มตลอดยิ้มตลอดมีความรู้สึกดีอะที่เขาเขา ให้ความสำคัญและก็ไว้วางใจเรา นะคะ
ค่ะ
อืม
นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องดีๆนะคะถือว่าเอ่อ เป็นเป็นกิจกรรมดีๆ
ดีด้วย
เพื่อนเอ่อองค์กรธุรกิจนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ฟังกันเพลินเลยทีเดียวแล้วสิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือ ความเป็นธรรมชาติ พี่วันจะไม่พูดถึงเรื่องความซับซ้อนใดๆของการขับเคลื่อนหรือส่งเสริมคุณธรรม เชื่อว่าถ้าพูดเรื่องของคำว่าคุณธรรมอะค่ะ
ค่ะ
แน่นอนมันจับต้องไม่ได้ค่ะ มันเห็นภาพไม่ชัดหรอก แต่ว่า ถ้าเราจะทำกิจกรรมหรือโครงการเหล่านั้นจะต้องง่ายและเขาถึงได้ง่ายเป็นธรรมชาติของเขา
ใช่ ใช
อยู่แล้ว
่
ด้วยนะคะ และอีกหนึ่ง
ค่ะ
สำคัญก็คือเรื่องของความมุ่งมั่นนะคะ ก็เชื่อว่าหลายท่านก็คงได้ได้เห็นภาพนั้นจากพี่วันกันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่วันเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะ เรารายการ The Vision หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในวันพุธหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ